เมื่อความภูมิใจสูงสุดของแม่กลายเป็นบาดแผลลึกที่สุดในชีวิตเรื่องราวสะเทือนใจของแม่แก่ๆที่เลี้ยงลูกจนได้เป็นหมอแต่กลับต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายลูกชายของเธอกลายเป็นฆาตกร บ้านไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนาในหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านรวงข้าวและเสียงนกที่บินกลับรังยามเย็นแม่แก่ๆคนหนึ่งนั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้านดวงตาของเธอเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเหนื่อยล้าแต่ในแววตานั้นยังคงมีประกายแห่งความหวังเธอใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังมานานหลายสิบปีหลังจากสามีจากไปตั้งแต่ลูกชายยังเล็กเธอก็ต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน ทุกเช้าตรู่เธอจะตื่นขึ้นมาก่อไฟหุงข้าวก่อนจะออกไปทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นดายหญ้าเก็บผักหรือซักผ้าให้คนในหมู่บ้านแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแต่ทุกครั้งที่กลับมาบ้านแล้วเห็นลูกชายตัวเล็กๆนั่งอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียงเธอก็รู้สึกว่าความเหนื่อยนั้นหายไปทันทีรอยยิ้มของลูกคือพลังที่ทำให้เธอมีแรงก้าวต่อไป เธอไม่เคยมีทรัพย์สมบัติใดๆนอกจากแรงกายและหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความฝันเดียวของเธอคืออยากให้ลูกชายได้เรียนหนังสือสูงๆไม่ต้องเหนื่อยลำบากเหมือนเธอที่ต้องทำงานหนักตั้งแต่ยังเด็กทุกเหรียญบาทที่หามาได้เธอเก็บสะสมไว้เพื่อการศึกษาแม้บางครั้งจะต้องอดมื้อกินมื้อแต่เธอก็ยอมเพราะเชื่อว่าการเสียสละวันนี้จะทำให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่า แต่ใครจะรู้ว่าเส้นทางที่แม่ภาคภูมิใจที่สุดกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่อาจลืมได้ เมื่อเด็กชายคนนั้นเริ่มโตขึ้นเขาแสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาครูในโรงเรียนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามีแววจะได้เรียนต่อในระดับสูงแม่แก่ๆคนนั้นยิ่งภาคภูมิใจเธอเล่าเรื่องลูกชายให้เพื่อนบ้านฟังด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังราวกับว่าอนาคตที่สดใสกำลังรออยู่ตรงหน้า วันหนึ่งข่าวดีที่เธอเฝ้ารอมานานก็มาถึงลูกชายสอบติดคณะแพทยศาสตร์ในมหาวิทยาลัยชื่อดังของเมืองใหญ่แม่แทบกลั้นน้ำตาแห่งความสุขไม่อยู่เธอรู้สึกว่าความเหนื่อยยากตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่สูญเปล่าเลยเธอจินตนาการถึงวันที่ลูกชายสวมเสื้อกาวขาวเดินออกมาจากโรงพยาบาลด้วยรอยยิ้มและผู้คนต่างยกย่องว่าเป็นคุณหมอ ในวันเดินทางไปส่งลูกที่สถานีรถไฟแม่แก่ๆคนนั้นเตรียมข้าวของเล็กๆน้อยๆใส่กระเป๋าผ้าเก่าๆให้ลูกเธอห่อข้าวต้มมัดและไข่ต้มใส่ไว้เผื่อว่าลูกจะหิวระหว่างทางน้ำตาเอ่อคลอเมื่อเธอเห็นลูกชายก้าวขึ้นรถไฟแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความหวังเธอเชื่อว่าจากนี้ไปชีวิตของลูกจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมืองใหญ่ที่แม่คิดว่าเป็นประตูสู่อนาคตกลับซ่อนเงามืดที่เธอไม่เคยจินตนาการ รถไฟเคลื่อนออกจากชานชาลาอย่างช้าๆไม่ยืนโบกมือตามจนลับตาเธอกลับบ้านด้วยหัวใจที่ทั้งเศร้าและสุขปนกันเศร้าที่ต้องอยู่เพียงลำพังแต่สุขที่ได้เห็นลูกก้าวไปสู่อนาคตที่เธอใฝ่ฝันให้เขาเธอใช้ชีวิตต่อไปอย่างเรียบง่ายทุกวันยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นเพราะรู้ว่าทุกเหงื่อหยดสุดท้ายที่หลั่งออกมากำลังกลายเป็นพลังผลักดันให้ลูกชายก้าวไปข้างหน้า คืนหนึ่งเธอนั่งเขียนจดหมายถึงลูกชายด้วยลายมือสั่นๆบนกระดาษเก่าๆเธอเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของหมู่บ้านแล้วว่าข้าวในนาเริ่มออกรวงแล้วและเธอคิดถึงเขามากเพียงใดเธอฝากความรักความห่วงใยและคำอธิษฐานให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงและเรียนสำเร็จตามที่ตั้งใจ หลายสัปดาห์ต่อมา เธอได้รับจดหมายตอบกลับลูกชายเล่าว่าเมืองใหญ่นั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขันแต่เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้แม่ผิดหวังแม่อ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยเธอเก็บจดหมายนั้นไว้ใต้หมอนราวกับเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิต แต่ในความอบอุ่นของถ้อยคำเหล่านั้นแม่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังเริ่มมีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้น หลังจากได้รับจดหมายตอบกลับครั้งแรกแม่แก่ๆคนนั้นก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งทุกเช้าที่เธอตื่นขึ้นมาเพื่อไปทำงานเธอจะนึกถึงภาพลูกชายที่นั่งอยู่ในห้องเรียนใหญ่ๆของมหาวิทยาลัยในเมืองเธอจินตนาการถึงเขาที่กำลังเปิดตำราหนาๆศึกษาวิชาการแพทย์ด้วยความตั้งใจและทุกครั้งที่คิดถึงภาพนั้นเธอก็ยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ เธอเริ่มเก็บเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อหวังว่าสักวันจะได้เดินทางไปเยี่ยมลูกในเมืองแม้จะรู้ว่าค่าเดินทางสูงเกินกำลังแต่ความคิดที่จะได้เห็นลูกในชุดกาวขาวก็ทำให้เธอมีแรงทำงานต่อไปเธอไม่เคยบ่นไม่เคยโทษโชคชะตาที่ทำให้เธอต้องเหนื่อยลำพังเพราะในใจเธอเชื่อว่าความเหนื่อยนี้คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต ค่ำคืนหนึ่งขณะนั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้าเธอพึมพำกับตัวเองว่าอีกไม่นานหรอกอีกไม่นานแม่ก็จะได้เห็นลูกเป็นหมอสมใจน้ำเสียงของเธอสั่นเครือด้วยความสุขบนความหวังเธอไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นจะกลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต เพราะเส้นทางที่เธอเชื่อว่าเต็มไปด้วยแสงสว่างกำลังค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเงามืดที่ไม่มีวันย้อนกลับ เวลาผ่านไปหลายเดือนลูกชายส่งจดหมายกลับมาน้อยลงแต่แม่ก็ไม่เคยโกรธเธอคิดเพียงว่าเขาคงยุ่งกับการเรียนหนักเธอยังคงเขียนจดหมายถึงเขาเสมอเล่าเรื่องราวเล็กๆของหมู่บ้านเรื่องฝนที่ตกหนักจนทุ่งนาเอ่อท่วมเรื่องเพื่อนบ้านที่ถามถึงเขาและเรื่องความคิดถึงที่ไม่เคยจางหาย บางครั้งเธอเดินไปที่ตลาดแล้วเห็นเสื้อผ้าสวยๆเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าอยากซื้อไปฝากลูกแต่เมื่อมองเงินในมือที่มีเพียงพอสำหรับข้าวสารไม่กี่กิโลเธอก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วหันกลับไปซื้อของจำเป็นแทนความรักของแม่คือการยอมเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คืนหนึ่งเธอฝันเห็นลูกชายในชุดกาวขาวยืนอยู่ตรงหน้าเขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่นราวกับจะบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะเมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมาน้ำตาไหลอาบแก้มเธอรู้สึกทั้งสุขและเศร้าในเวลาเดียวกันสุขที่ได้เห็นภาพนั้นแม้จะเป็นเพียงความฝันแต่เศร้าที่ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้เห็นภาพนั้นในความจริง แต่ในความฝันที่ดูงดงามนั้นแท้จริงแล้วกำลังซ่อนคำเตือนบางอย่างที่แม่ไม่เคยเข้าใจ หลายปีผ่านไปข่าวคราวจากลูกชายเริ่มห่างหายจดหมายที่เคยส่งกลับมากลายเป็นเพียงปีละไม่กี่ฉบับแต่แม่ก็ยังคงรอคอยทุกวันเธอเดินไปที่ตู้ไปรษณีย์เก่าๆของหมู่บ้านเสมอหวังว่าจะมีจดหมายใหม่ๆรออยู่แม้หลายครั้งจะกลับมามือเปล่าแต่เธอก็ยังไม่หมดหวัง ในทุกเทศกาลสำคัญเธอจะเตรียมอาหารโปรดของลูกชายไว้แม้เขาจะไม่ได้กลับมาแต่เธอก็ยังคงทำเหมือนเดิมราวกับว่าการกระทำนั้นจะเชื่อมโยงหัวใจแม่ลูกเข้าหากันได้เธอนั่งกินข้าวเพียงลำพังแต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนลูกยังอยู่ตรงหน้า ความภูมิใจในตัวลูกไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้จะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ทุกครั้งที่มีคนถามถึงเธอจะตอบด้วยรอยยิ้มว่าลูกฉันกำลังเรียนหมออยู่ในเมืองใหญ่คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจพองโตแม้ความจริงข้างในจะเต็มไปด้วยความคิดถึงที่กัดกินหัวใจทุกวัน และในขณะที่แม่ยังคงพูดด้วยความภาคภูมิใจโลกอีกด้านหนึ่งของลูกชายกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน เสียงรถยนต์ที่วิ่งขวักไขว่บนถนนใหญ่ของเมืองเสียงไซเรนก้องกังวานและแสงไฟนีออนที่สว่างไสวตลอดทั้งคืนคือโลกใหม่ที่ลูกชายของแม่แก่ๆต้องเผชิญมันแตกต่างจากทุ่งนาสีเขียวและบ้านไม้เก่าๆที่เขาเติบโตมาโดยสิ้นเชิงเมืองนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบการแข่งขันและแรงกดดันที่ไม่เคยปรากฏในชีวิตชนบทมาก่อน ในมหาวิทยาลัยแพทย์ชื่อดังเขาต้องเจอกับเพื่อนร่วมรุ่นที่เก่งไม่แพ้กันทุกคนต่างแข่งขันกันเพื่อให้ได้เกรดดีที่สุดเพื่อให้ได้ฝึกงานในโรงพยาบาลใหญ่ๆความกดดันถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นซัดไม่หยุดเขาเริ่มนอนน้อยกินข้าวไม่เป็นเวลาและใช้ชีวิตอยู่กับตำราหนาๆที่ไม่มีวันจบสิ้น แม่ที่อยู่บ้านนอกยังคงส่งจดหมายและเงินเล็กน้อยไปให้แม้จะรู้ว่ามันไม่มากพอ แต่เธอก็หวังว่าลูกจะได้ใช้ซื้อข้าวหรือหนังสือสักเล่มเธอไม่เคยรู้เลยว่าในเมืองใหญ่เงินเพียงไม่กี่ร้อยบาทนั้นแทบไม่มีค่าอะไรแต่สำหรับเธอมันคือทุกสิ่งที่เธอมี แต่ในจดหมายฉบับหนึ่งแม่เริ่มเห็นร่องรอยบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ลูกชายเริ่มตอบจดหมายน้อยลงคำพูดที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความตั้งใจกลับกลายเป็นถ้อยคำสั้นๆเย็นชาราวกับเขาเขียนเพียงเพื่อให้เสร็จสิ้นหน้าที่แม่อ่านแล้วก็ยังยิ้มแต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ในเมืองใหญ่ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้ป่วยบางรายในโรงพยาบาลเล็กๆที่เขาไปฝึกงานไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆทว่าความจริงเหล่านี้ยังไม่เคยเดินทางไปถึงหูของแม่ที่อยู่ไกลออกไป เธอยังคงเชื่อมั่นในลูกชายเสมอทุกครั้งที่มีคนถามถึงเธอจะตอบด้วยรอยยิ้มว่าลูกฉันกำลังจะเป็นหมอเธอไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดนั้นกำลังกลายเป็นดาบที่คมกริบรอวันที่จะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจของเธอเอง ความเงียบของลูกชายไม่ใช่เพียงความเหนื่อยล้าแต่มันคือสัญญาณของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งเขียนจดหมายถึงลูกเหมือนเคย เธอหยุดชะงักเมื่อคิดถึงความเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงของเขาในจดหมายที่ผ่านมาเธอเขียนคำว่าแม่คิดถึงลูกลงไปแต่หัวใจกลับสั่นไหวอย่างประหลาดราวกับสัญชาตญาณของแม่กำลังเตือนบางสิ่ง ในเมืองลูกชายเริ่มใช้เวลาน้อยลงกับการเรียนและมากขึ้นกับการทดลองบางอย่างที่ไม่มีใครรู้เขาเริ่มหมกมุ่นกับความคิดแปลกๆเกี่ยวกับชีวิตและความตายความอยากรู้อยากเห็นที่เคยเป็นพลังบวกกลับค่อยๆบิดเบี้ยวไปในทิศทางที่อันตราย แม่ยังคงรอคอยจดหมายฉบับใหม่ทุกวันรอคอยข่าวดีรอคอยคำพูดอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นความเงียบความเงียบที่ค่อยๆกัดกินหัวใจของเธอทีละน้อย และในความเงียบนั้นกำลังซ่อนความจริงที่โหดร้ายเกินกว่าที่แม่จะรับได้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วฤดูกาลเปลี่ยนจากฝนสู่หนาวและจากหนาวสู่ร้อนแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความคิดถึงของแม่ที่ยังคงรอคอยข่าวคราวจากลูกชายทว่าในเมืองใหญ่ชีวิตของเขากำลังถูกกลืนกินด้วยความกดดันและความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเริ่มห่างเหินจากเพื่อนร่วมรุ่นไม่ค่อยพูดคุยไม่ค่อยยิ้มเหมือนเมื่อก่อน ในห้องพักเล็กๆที่เขาเช่าอยู่กลางเมืองมีเพียงตำรากองสูงและขวดยาที่ใช้แล้ววางเกลื่อนเขาเริ่มหมกมุ่นกับการอ่านบทความทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับความตายการผ่าศพและการทดลองที่อยู่นอกเหนือหลักสูตรปกติความอยากรู้อยากเห็นที่เคยเป็นแรงผลักดันกลับค่อยๆกลายเป็นความหมกมุ่นที่อันตราย แม่ไม่เคยรู้เลยว่าในขณะที่เธอเขียนจดหมายด้วยถ้อยคำอบอุ่นลูกชายของเธอกำลังจมลึกลงไปในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดเธอยังคงเล่าเรื่องราวเล็กๆของหมู่บ้านเล่าว่าต้นมะม่วงออกผลแล้วเล่าว่าฝนตกหนักจนหลังคาบ้านรั่วแต่สิ่งที่เธอไม่เคยเล่าคือความเหงาที่กัดกินหัวใจทุกคืนที่ต้องอยู่เพียงลำพัง ในขณะที่แม่ยังคงเขียนจดหมายด้วยความรักลูกชายกลับกำลังเขียนบันทึกอีกแบบหนึ่งบันทึกที่ไม่มีใครควรได้อ่าน คืนหนึ่งเขาเดินออกจากห้องพักไปยังตรอกมืดๆของเมืองใหญ่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเขาเริ่มมองผู้คนรอบตัวไม่ใช่ในฐานะเพื่อนมนุษย์แต่เป็นเพียงวัตถุทดลองที่สามารถไขความลับของชีวิตและความตายด้วยความคิดที่บิดเบี้ยวนี้ค่อยๆกัดกินจิตใจของเขาโดยที่ไม่มีใครรู้ ในโรงพยาบาลที่เขาฝึกงานข่าวลือเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับผู้ป่วยที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยบางคนบอกว่าอาจเป็นเพราะระบบการจัดการที่ผิดพลาดบางคนบอกว่าอาจมีการลักพาตัวแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆว่าอาจเกี่ยวข้องกับแพทย์ฝึกหัดหนุ่มที่เงียบขรึมและแปลกประหลาด แม่ยังคงรอคอยจดหมายฉบับใหม่เธอเดินไปที่ตู้ไปรษณีย์ทุกสัปดาห์ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นเพียงความว่างเปล่าเธอไม่รู้เลยว่าความเงียบนั้นคือสัญญาณเตือนที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และในความเงียบที่แม่ไม่เข้าใจกำลังซ่อนเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน หลายเดือนผ่านไปเพื่อนบ้านเริ่มถามว่าทำไมลูกชายไม่กลับมาเยี่ยมเลยแม่ได้แต่ยิ้มกลบเกลื่อนบอกว่าเขายุ่งกับการเรียนเธอไม่อยากให้ใครรู้ว่าลึกๆแล้วเธอเองก็เริ่มกังวลเธอเริ่มฝันร้ายบ่อยขึ้นฝันเห็นลูกชายยืนอยู่ในเงามืดดวงตาไร้แววและมือเปื้อนเลือด ในเมืองใหญ่ลูกชายเริ่มหายไปจากสายตาของเพื่อนร่วมรุ่นเขาไม่เข้าชั้นเรียนไม่เข้ากลุ่มศึกษาเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องทดลองที่เงียบสงัดและบางครั้งก็หายตัวไปทั้งคืนโดยไม่มีใครรู้ว่าไปที่ไหนเมื่อมีคนถามเขาจะตอบเพียงสั้นๆว่าไปหาความจริง แม่ยังคงนั่งรอที่บ้านไม้เก่าๆทุกเย็นเธอมองไปที่ถนนดินหน้าบ้านหวังว่าสักวันลูกชายจะกลับมาในชุดกาวขาวพร้อมรอยยิ้มแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือลูกชายของเธอกำลังเดินห่างออกไปจากความฝันนั้นทุกที และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยมันจะไม่ใช่รอยยิ้มที่แม่ได้เห็นแต่เป็นเงามืดที่เธอไม่อาจลบเลือน เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆแม่แก่ๆคนนั้นกำลังนั่งซักผ้าอยู่ริมบ่อน้ำเหมือนทุกวันเสียงวิทยุเก่าๆที่เปิดคลออยู่ข้างๆรายงานข่าวอาชญากรรมในเมืองใหญ่เสียงผู้ประกาศพูดถึงการจับกุมแพทย์หนุ่มคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมผู้ป่วยหลายรายในโรงพยาบาลแม่ฟังอย่างไม่ใส่ใจนักเพราะคิดว่าเป็นเพียงข่าวร้ายที่เกิดขึ้นไกลตัว แต่เมื่อชื่อของแพทย์หนุ่มคนนั้นถูกเอ่ยออกมาหัวใจของเธอแทบหยุดเต้นมันคือชื่อที่เธอคุ้นเคยที่สุดชื่อที่เธอเคยเรียกด้วยความรักมาตลอดหลายสิบปีลูกชายของเธอผ้าชิ้นที่อยู่ในมือหล่นลงไปในน้ำโดยไม่รู้ตัวร่างกายสั่นเทาเหมือนถูกฟ้าผ่า เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดอาจมีคนชื่อเหมือนกันแต่ยิ่งฟังรายละเอียดในข่าวหัวใจของเธอก็ยิ่งหนักอึ้งภาพลูกชายในชุดกาวขาวที่เธอเคยภาคภูมิใจกลับกลายเป็นภาพของฆาตกรที่ถูกใส่กุญแจมือ แม่ไม่อยากเชื่อแต่หลักฐานทุกชิ้นกำลังตะโกนบอกความจริงที่โหดร้าย ข่าวการจับกุมแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั้งหมู่บ้านต่างพูดถึงไม่มีใครเชื่อว่าลูกชายของแม่แก่ๆคนนั้นจะทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้บางคนมองเธอด้วยสายตาสงสารบางคนมองด้วยความรังเกียจเธอได้ยินเสียงซุบซิบลับหลังว่าแม่ของฆาตกรคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจ เธอพยายามเดินไปตลาดเหมือนเคยแต่ทุกสายตาที่จับจ้องมาทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกเธออยากตะโกนบอกทุกคนว่าลูกฉันไม่ใช่คนเลวแต่เสียงในใจกลับแผ่วเบาเพราะแม้แต่ตัวเธอเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรคือความจริง คืนหนึ่งเธอนั่งอยู่ในบ้านมืดๆเพียงลำพังภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาไม่หยุดภาพลูกชายตัวเล็กๆที่เคยวิ่งเล่นในทุ่งนาภาพเขาที่เคยก้มหน้าตั้งใจอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียงภาพรอยยิ้มที่เคยทำให้เธอมีแรงสู้ต่อทุกภาพนั้นกำลังถูกบดบังด้วยภาพใหม่ภาพลูกชายในชุดนักโทษ ในห้องพิจารณาคดีแม่เห็นลูกชายก้มหน้าแต่สิ่งที่เธอเห็นในดวงตานั้นคืออะไรความสำนึกหรือความว่างเปล่า วันพิจารณาคดีมาถึงแม่เดินทางไปยังเมืองใหญ่ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเธอนั่งอยู่ท้ายห้องพิจารณามองลูกชายที่ถูกใส่กุญแจมือเดินเข้ามาเขาก้มหน้าตลอดเวลาไม่แม้แต่จะหันมามองเธอดวงตาของเขาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า อัยการอ่านคำฟ้องยาวเหยียดหลักฐานถูกนำเสนอทีละชิ้นภาพถ่ายรายงานการชันสูตรและคำให้การของพยานทุกอย่างชี้ไปที่ลูกชายของเธอเสียงซุบซิบในห้องดังขึ้นเรื่อยๆแต่แม่กลับได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงจนแทบแตกสลาย เธออยากลุกขึ้นตะโกนอยากบอกทุกคนว่าเขาเป็นเด็กดีเขาเคยเป็นความภูมิใจของฉันแต่เสียงเหล่านั้นติดอยู่ในลำคอน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอได้แต่ภาวนาในใจว่าเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงฝันร้ายที่เธอจะตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ความจริงไม่เคยปราณีและแม่กำลังจะได้ยินคำตัดสินที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงเคาะค้อนของผู้พิพากษาดังก้องไปทั่วห้องพิจารณาคดีความเงียบปกคลุมบรรยากาศจนแม่แก่ๆคนนั้นแทบไม่ได้ยินเสียงหายใจของตัวเองเธอนั่งก้มหน้ามือสั่นเทากำชายเสื้อเก่าๆไว้แน่นเพื่อพยายามยึดเหนี่ยวสติดวงตาของเธอจับจ้องไปที่ลูกชายที่นั่งอยู่ในคอกจำเลยเขายังคงก้มหน้าไม่สบตาไม่พูดไม่แสดงอารมณ์ใดๆราวกับเป็นคนแปลกหน้าที่เธอไม่เคยรู้จัก อัยการยกหลักฐานขึ้นมาแสดงต่อศาลทีละชิ้นรายงานการหายตัวไปของผู้ป่วยภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเงาของเขาเดินเข้าออกห้องเก็บอุปกรณ์ทางการแพทย์ในเวลาที่ผิดปกติและบันทึกการทดลองที่ถูกค้นพบในห้องพักของเขาทุกอย่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันลูกชายของเธอคือผู้กระทำผิด แม่พยายามหายใจลึกๆแต่ทุกคำพูดที่ดังขึ้นในห้องพิจารณากลับเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจเธออยากลุกขึ้นตะโกนอยากบอกทุกคนว่าเขาเป็นเด็กดีเขาเคยเป็นความภูมิใจของฉันแต่เสียงเหล่านั้นกลับติดอยู่ในลำคอน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว แม่ภาวนาให้ลูกชายหันมามองสักครั้งแต่สิ่งที่เธอเห็นคือความว่างเปล่าในดวงตาที่เคยเปล่งประกาย เมื่อถึงเวลาที่ทนายฝ่ายจำเลยลุกขึ้นพูดเขาพยายามอธิบายว่าลูกชายของเธออาจมีปัญหาทางจิตใจจากความกดดันในการเรียนและการทำงานแต่คำพูดเหล่านั้นกลับไม่อาจลบล้างหลักฐานที่หนักแน่นได้เสียงซุบซิบในห้องดังขึ้นเรื่อยๆบางคนส่ายหน้าบางคนมองด้วยสายตาเย็นชา แม่ได้แต่นั่งฟังด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเธอไม่รู้ว่าลูกชายที่เธอเลี้ยงดูมาด้วยความรักและความหวังกลายเป็นฆาตกรได้อย่างไรหรือว่าโลกนี้โหดร้ายเกินไปจนทำให้เขาเปลี่ยนไปเธอถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีคำตอบใดๆเมื่อผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินเสียงในห้องเงียบกริบลูกชายของเธอถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงและต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตเสียงร้องไห้ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องแต่แม่แก่ๆคนนั้นกลับนิ่งเงียบน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างช้าๆเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า และในวินาทีนั้นแม่รู้ว่าเธอไม่ได้สูญเสียเพียงลูกชายแต่สูญเสียทั้งความฝันและความภูมิใจที่เคยมี หลังการพิจารณาคดีจบลงผู้คนทยอยออกจากห้องบางคนมองเธอด้วยความสงสารบางคนมองด้วยความรังเกียจเธอนั่งอยู่ตรงนั้นเพียงลำพังร่างกายอ่อนแรงจนแทบลุกไม่ขึ้น เธออยากเดินเข้าไปหาลูกชายอยากกอดเขาเหมือนเมื่อครั้งยังเด็กแต่ระยะห่างระหว่างแม่กับลูกในตอนนี้กลับไกลเกินเอื้อม ลูกชายถูกเจ้าหน้าที่พาตัวออกไปโดยไม่หันกลับมามอง เธอเห็นเพียงแผ่นหลังที่เย็นชาและห่างเหินภาพนั้นจะติดตาเธอไปจนวันตายเธออยากเชื่อว่าในใจลึกๆเขายังเป็นลูกชายคนเดิมแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้ความหวังนั้นเลือนหายไปทุกที เมื่อกลับถึงบ้านไม้เก่าๆในหมู่บ้านเธอนั่งลงบนแคร่ไม้ที่เคยเป็นที่พักผ่อนหลังจากทำงานหนักแต่ครั้งนี้หัวใจของเธอหนักอึ้งเกินกว่าจะพักผ่อนเธอมองไปที่รูปถ่ายลูกชายในวัยเด็กที่แขวนอยู่บนผนังน้ำตาไหลพรากเธอเอื้อมมือไปลูบรูปถ่ายนั้นเบาๆราวกับจะสัมผัสตัวเขาอีกครั้ง และในความเงียบของบ้านเก่าๆแม่ได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่แตกสลายเป็นเสียงๆหลังจากวันที่ศาลตัดสินทุกสิ่งในชีวิตของแม่แก่ๆคนนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหมู่บ้านที่เคยเป็นที่พึ่งพิงกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยสายตาเย็นชาและคำซุบซิบทุกครั้งที่เธอเดินผ่านตลาดผู้คนจะหันไปมองบางคนกระซิบกระซาบบางคนส่ายหน้าอย่างสมเพชเธอไม่กล้าเงยหน้ามองใครอีกต่อไป บ้านไม้เก่าที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันทุกค่ำคืนเธอนั่งอยู่เพียงลำพังมองไปที่รูปถ่ายลูกชายในวัยเด็กที่แขวนอยู่บนผนังน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าฉันผิดตรงไหนเธอเลี้ยงลูกด้วยความรักและความหวังแต่ทำไมเขาถึงกลายเป็นเช่นนี้ ความเจ็บปวดไม่ได้มาจากคำครหาของผู้คนเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความจริงที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ลูกชายของเธอคือฆาตกรความจริงที่โหดร้ายนี้กัดกินหัวใจเธอทุกวันราวกับบาดแผลที่ไม่มีวันสมาน ทุกคืนที่เธอหลับตาเสียงร้องของผู้ป่วยที่ลูกชายฆ่ายังคงตามหลอกหลอน แม้จะเจ็บปวดเพียงใดแต่หัวใจของแม่ก็ยังคงโหยหาลูกเธอตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมเขาที่เรือนจำการเดินทางไกลทำให้ร่างกายที่อ่อนแรงแทบหมดสิ้นเรี่ยวแรงแต่เธอก็ยังฝืนไปเพราะอยากเห็นหน้าลูกชายอีกครั้ง เมื่อไปถึงเธอนั่งรออยู่ในห้องเยี่ยมที่เย็นชื่อเสียงประตูเหล็กเปิดออกและลูกชายถูกพาตัวเข้ามาเขานั่งลงตรงข้ามเธอโดยมีแผ่นกระจกกั้นกลางแม่ยกมือขึ้นแต่กระจกน้ำตาไหลพรากแต่ลูกชายกลับไม่ยกมือขึ้นแต่ตอบเขาเพียงนั่งนิ่งดวงตาไร้แววไม่พูดแม้แต่คำเดียว แม่พยายามพูดพยายามถามสารทุกข์สุขดิบพยายามบอกว่าเธอยังรักเขาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบความเงียบที่เจ็บปวดกว่าคำพูดใดๆมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังพูดอยู่กับเงาของคนที่เธอเคยรู้จัก แม่เริ่มสงสัยว่าลูกชายที่เธอเลี้ยงมายังคงเป็นลูกของเธออยู่หรือไม่ หลังจากวันนั้นเธอกลับไปที่บ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้งกว่าเดิมเธอเริ่มป่วยบ่อยขึ้นร่างกายที่เคยแข็งแรงจากการทำงานหนักค่อยๆอ่อนแรงลงแต่เธอก็ยังฝืนลุกขึ้นมาทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้า ทุกคืนเธอจะนั่งเขียนบันทึกลงในสมุดเก่าๆเล่าเรื่องราวความทรงจำในอดีตตั้งแต่วันที่ลูกชายเกิดวันที่เขาเริ่มหัดเดินวันที่เขาสอบติดหมอเธอเขียนด้วยน้ำตาราวกับพยายามยึดเหนี่ยวภาพความทรงจำที่งดงามเอาไว้ไม่ให้มันถูกกลืนหายไปกับความจริงอันโหดร้าย แต่ยิ่งเขียนเธอก็ยิ่งเจ็บปวดเพราะทุกความทรงจำที่งดงามกำลังถูกทำลายด้วยความจริงที่ไม่อาจลบเลือนเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังคงรักลูกอย่างหมดหัวใจแต่อีกส่วนหนึ่งกลับเกลียดสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และในความขัดแย้งนั้นแม่กำลังค่อยๆสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละน้อย คืนแล้วคืนเล่าที่แม่แก่ๆคนนั้นนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าๆเพียงลำพังเสียงลมพัดผ่านช่องไม้ดังหวิวๆคล้ายเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่ไม่มีที่ไปทุกครั้งที่เธอหลับตาภาพใบหน้าของลูกชายก็ปรากฏขึ้นแต่ไม่ใช่ใบหน้าที่เคยยิ้มอย่างอบอุ่นหากเป็นใบหน้าที่เย็นชาในชุดนักโทษดวงตาที่ไร้แววทำให้เธอสะดุ้งตื่นกลางดึกเสมอ เธอเริ่มไม่กล้าออกไปพบผู้คนเหมือนเมื่อก่อนทุกครั้งที่เดินผ่านตลาดเธอรู้สึกเหมือนทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่เธอบางคนแอบชี้บางคนกระซิบว่านั่นแหละแม่ของฆาตกรคำพูดเหล่านั้นเหมือนค้อนหนักๆที่ทุบลงบนหัวใจเธออยากหนีไปให้ไกลแต่ก็ไม่มีที่ไหนจะไปบ้านหลังนี้คือที่เดียวที่เธอมี แม้จะเจ็บปวดเพียงใดแต่หัวใจของแม่ก็ยังคงรักลูกไม่เสื่อมคลายเธอพยายามไปเยี่ยมเขาในเรือนจำอีกครั้งหวังว่าจะได้เห็นร่องรอยของลูกชายคนเดิมแต่สิ่งที่เธอพบกลับเป็นความเงียบงันเขานั่งนิ่งไม่สบตาไม่พูดแม้แต่คำเดียวราวกับว่าความสัมพันธ์แม่ลูกได้ถูกตัดขาดไปแล้ว และในความเงียบที่เจ็บปวดนั้นแม่เริ่มสงสัยว่าเธอกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าลูกชายหรือเพียงเงาของเขาเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านเธอเริ่มเขียนบันทึกมากขึ้นสมุดเก่าๆที่เคยใช้จดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนกลายเป็นที่ระบายความรู้สึกเธอเขียนถึงความทรงจำในวัยเด็กของลูกชายวันที่เขาหัดเดินวันที่เขาเรียกคำว่าแม่ครั้งแรกวันที่เขาสอบติดหมอเธอเขียนด้วยน้ำตาราวกับพยายามยึดเหนี่ยวภาพเหล่านั้นไว้ไม่ให้เลือนหาย แต่ยิ่งเขียนเธอก็ยิ่งเจ็บปวดเพราะทุกความทรงจำที่งดงามกำลังถูกบดบังด้วยความจริงที่โหดร้ายเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังคงรักลูกอย่างหมดหัวใจแต่อีกส่วนหนึ่งกลับเกลียดสิ่งที่เขาได้ทำลงไปความขัดแย้งนี้กัดกินเธอทุกวัน ร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆเธอป่วยบ่อยขึ้นแต่ไม่เคยไปหาหมอเธอบอกตัวเองว่าไม่จำเป็นเพราะหมอที่เธอเคยหวังพึ่งพาได้กลับกลายเป็นฆาตกรไปแล้วความคิดนี้ทำให้เธอเจ็บปวดจนแทบหายใจไม่ออก และในทุกครั้งที่ความเจ็บปวดเล่นงานเธอถามตัวเองว่าความรักของแม่ควรมีขอบเขตหรือไม่ คืนหนึ่งฝนตกหนักลมพัดแรงจนหลังคาบ้านสั่นสะเทือนแม่แก่ๆคนนั้นนั่งกอดเข่าอยู่ในมุมห้องมองหยดน้ำที่รั่วลงมาจากเพดานเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงมา เธออยากตะโกนอยากร้องไห้แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอหยิบรูปถ่ายลูกชายในวัยเด็กขึ้นมากอดแน่นราวกับว่าการกอดรูปถ่ายนั้นจะทำให้เธอได้กอดลูกอีกครั้งน้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุดเธอพูดพึมพำกับตัวเองว่าแม่ยังรักลูกนะไม่ว่าใครจะว่าอย่างไร แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ว่าความรักนี้กำลังทำร้ายเธอเอง มันทำให้เธอไม่อาจก้าวไปข้างหน้าไม่อาจปล่อยวางไม่อาจมีชีวิตที่สงบสุขได้อีกต่อไป และในความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลายแม่กำลังค่อยๆจมลงสู่ห้วงแห่งความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด กาลเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าแม่แก่ๆคนนั้นใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้เก่าๆเพียงลำพังร่างกายที่เคยแข็งแรงจากการทำงานหนักเริ่มโรยราเธอไอทีขึ้นเดินเหินลำบากขึ้นแต่สิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่ร่างกายหากเป็นหัวใจที่บอบช้ำจากความจริงที่ไม่อาจลบเลือนทุกเช้าเธอยังคงมองไปที่ถนนดินหน้าบ้านหวังลึกๆว่าสักวันลูกชายจะกลับมาแม้จะรู้ดีว่าเขาไม่มีวันได้ออกจากเรือนจำเธอเริ่มเขียนบันทึกมากขึ้นสมุดเก่าๆที่เคยใช้จดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนกลายเป็นที่บันทึกความทรงจำและความรู้สึกสุดท้ายของเธอ เธอเขียนถึงความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลายเขียนถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยบรรเทาและเขียนถึงความหวังที่แม้จะริบหรี่แต่ก็ยังคงอยู่ในใจเสมอ ทุกครั้งที่ปากกาขีดลงบนกระดาษน้ำตาก็ไหลอาบแก้มเธอรู้ดีว่าบันทึกเหล่านี้อาจไม่มีใครได้อ่านแต่เธอก็ยังเขียนเพราะมันคือวิธีเดียวที่จะทำให้เธอได้พูดกับลูกชายอีกครั้งแม้จะเป็นเพียงผ่านตัวอักษรที่ไร้เสียง ในบันทึกเล่มสุดท้ายแม่เขียนว่าฉันยังรักลูกแม้โลกทั้งโลกจะเกลียดเขา สุขภาพของเธอทรุดโทรมลงเรื่อยๆเพื่อนบ้านบางคนมามาดูบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงมองเธอด้วยสายตาเดิมสายตาของคนที่มองว่าเธอคือแม่ของฆาตกรเธอไม่โกรธใครอีกแล้วเพราะเธอรู้ว่าความจริงมันโหดร้ายเกินกว่าจะให้ใครเข้าใจ คืนหนึ่งเธอนั่งอยู่บนแคร่ไม้มองรูปถ่ายลูกชายในวัยเด็กที่แขวนอยู่บนผนังแสงตะเกียงส่องให้เห็นรอยยิ้มสดใสในรูปถ่ายรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นอีกเลยตั้งแต่วันที่เขาถูกจับกุมเธอยกมือขึ้นลูบรูปถ่ายนั้นเบาๆราวกับจะสัมผัสตัวเขาอีกครั้ง เธอพูดพึมพำกับตัวเองว่าแม่ให้อภัยลูกนะไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรน้ำเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความจริงใจมันคือคำพูดสุดท้ายที่เธออยากฝากไว้ให้ลูกชายแม้เขาจะไม่ได้ยินแต่เธอก็เชื่อว่าความรักของแม่ย่อมส่งไปถึงหัวใจลูกเสมอ และในคืนนั้นเองแม่รู้ว่าเวลาของเธอกำลังจะหมดลง รุ่งเช้าเพื่อนบ้านพบเธอนอนนิ่งอยู่บนแคร่ไม้ใบหน้ายังมีรอยยิ้มบางๆและในมือยังคงกอดรูปถ่ายลูกชายแน่นข้างกายมีสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เปิดค้างอยู่หน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่าแม่รักลูกเสมอ ข่าวการจากไปของเธอแพร่ไปทั่วหมู่บ้านบางคนรู้สึกสงสารบางคนยังคงซุบซิบแต่สำหรับเธอแล้วทุกเสียงเหล่านั้นไม่มีความหมายอีกต่อไปสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความรักที่เธอมีต่อลูกชายความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลายจนวันสุดท้ายของชีวิต ในเรือนจำลูกชายได้รับข่าวการตายของแม่เขานั่งนิ่งอยู่นานไม่พูดอะไรดวงตาที่เคยว่างเปล่ามานานกลับมีน้ำตาเอ่อคลอเป็นครั้งแรกไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรแต่บางทีในใจลึกๆเขาอาจเพิ่งตระหนักว่าความรักของแม่ไม่เคยทอดทิ้งเขาเลยแม้เขาจะกลายเป็นฆาตกร และนี่คือเรื่องราวของแม่แก่ๆที่รักลูกจนวันสุดท้ายแม้ลูกคนนั้นจะเป็นฆาตกร